สวัสดีครับ
ผมผู้วิเศษบุญนิรันดร์นะครับ เรื่องว่าจะต้องนั่งเข้าไปในอยู่ในหัวใจของผู้คนเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำเช่นนั้นได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเสนอโครงการต่างๆนะที่ที่เป็นเป้าหมายนะครับ
ครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับ เราเนี่ยต้องทำงานต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ไฟมันติด
ครับ
เพื่อให้ไฟพลังงานหรือแบตเตอรี่ในร่างกายเรื่องไอเดียนะฮะเรื่องวาจาคำพูดให้มันพรั่งพรูนะครับ
ครับ
โดยการออกพบลูกค้าอย่าให้ขาดนะ
ครับ
ฉลาดหลักวางแผนแม่นเป้าหมาย
ครับ
คงไว้มั่นความฝันใฝ่ไม่เสื่อมคลาย
ครับ
เอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจง
ครับ
นะครับแต่ละวันต้องทำเช่นนี้นะครับ
ครับ
พบลูกค้าเช้าบ่ายเย็นนะมีการวางแผนก่อนนะครับมีการพบปะแล้วก็ใช้ความเป็นคนดีนะครับความเป็นคนที่มีไมตรีจิตของเราเนี่ยฮะความรักและปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะให้เพื่อนมนุษย์สุขภาพดีมีความสุขมีตังค์ใช้มีเงิน
ครับ ไอ้เน้นสุดคือคือตังใช้นะครับ
นะครับ <laughs> ใช่สุขภาพดีอยู่ดีมีแหง
ครับ
แข็งแรงอยู่ดีมีสุข
ครับ
แล้วก็ได้เงินจนถึงขั้นร่ำรวยนะครับ ตรงนี้ถ้าเรามีหัวใจเป็นผู้ให้เช่นนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะไปนำเสนอโครงการอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สมมุติว่าเรามีการนำเสนอแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสนอในเรื่องของโครงการหรือว่าบริษัทสินค้าหรือว่าแผนการสร้างรายได้ทั้งปัจจุบันและอนาคตเนี่ย
ครับ
หลังจากที่เรานำเสนอแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าพูดคุยแล้วลืมขายครับ
ครับ
พูดคุยเป็นแบบเล่าสู่กันฟังนะฮะเพราะว่าเรา
คุยทนานยังไม่รู้พูดว่ามาอะไร
ครับ เพราะว่าเราเคยชินกับการที่เป็นผู้บรรยายฮะ
อ่า ครับ
อ่าเป็นบรรยายก็เออให้เขาฟังฟังไปก็เลิกลากันไป
ครับ
เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากนะครับท่านนะ
ครับ อืม
จริงๆเราต้องพูดคุยลุยแล้วก็ขาย
อืมสำคัญที่สุดเลย
นะครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่พูดคุยแล้วก็ลืมขาย
ปิดการขาย อ๋อตรงนี้เองครับครับ
นะฮะ ครับ
แม้ว่าวิชาชีพทนายก็เหมือนกัน
ครับ ทุกเรื่องเราต้องคิดเสมอว่าให้พูดคุยลุยขายปิดการขายต้องได้
ครับ อืม ครับ
ติดมันนี่กลับบ้านนะต้องศึกษาให้ดีในเรื่องของบริษัทสินค้าและแผนรายได้เราต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราต้องดีที่สุดนะครับ
เอา ครับ ครับ
โดยเฉพาะตัวเราเนี่ยนะอย่างผมชื่อผู้วิเศษบุญนิรันดร์เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะครับเป็น
ครับ อืม
product ที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
เป็นบุคคลที่เหมือนที่ผมเกริ่นไว้แต่แรกว่าเอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจงก็แปลว่าเราเนี่ยเป็นคนดีมีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารี
ครับ อืม
นำสิ่งที่ดีไปให้กับคนที่เรารักและรู้จัก
ครับ อืม
นะครับ เราก็จะมั่นใจในการนำเสนอยิ่งขึ้นว่าถ้าเขาไม่รับสิ่งนี้แหละ จะเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับเราถึงจะนำเสนอแบบ เต็มที่นะครับเสนอด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
อ่าอย่างเช่นถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ก็ต้องสามารถที่จะดูแลองค์รวมของร่างกายตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าได้
ครับ
นะครับ
ครับ
สร้างความแข็งแรงความผ่องใสให้ใบหน้านะครับสร้าง
อืม
ภายใน ให้ สุขภาพดีนะครับ
ครับ
มีพละกำลังมีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับในเรื่องแผนรายได้ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เราก็ต้องมั่นใจว่าเราจะต้อง เป็นมนุษย์ที่มีรายได้เดือนละแสนถึงล้านให้ได้
ครับ
นะครับ เราก็ถึงจะมั่นใจไปคุยกับใครก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะนำพานะฮะ
ครับ
เราต้องเข้าใจว่าเราต้องเป็นตัวนำพาให้เขา
ครับ
นอกจากจะสุขภาพดีแล้วเขาก็ต้องมีสุขภาพกระเป๋าตังค์ที่ดีด้วย
ครับ
นะครับเอ่อ
อืม
หนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านเนี่ย
อืม
ท่านว่าดีไหมล่ะถ้าเราเป็นคนที่ว่านำพาให้เพื่อนคนที่เรารักและรู้จักที่เราไปหาเขาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
หลังจากเขาสุขภาพดีอ่อนกว่าวัยเป็นห้าปีสิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย รวยเก่งถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อรวยเก่งอย่างนี้ท่านว่าดีไหม
ครับ อืม ดีครับดีครับ
นะครับ เมื่อเรามั่นใจเช่นนั้นนะครับ
ครับ
มั่นใจเช่นนั้นนำเสนอโครงการของเราไปนะครับพอเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่อยู่ต่อหน้าเราแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะมีความเชื่อมั่นนะครับ
ครับ
ก็จะนำไปสู่การขาย
ครับ
และก็การปิดการขาย
ครับ
นะครับ